เกิดอะไรขึ้นในคืนที่ฝนตกอยู่ที่แก่งค้อชัยภูมิบ้านนาแกค่ะ ต้องบอกเลยว่าเมื่ออาอายสกลนครพูดสิ่งนี้ไม่กี่คำเท่านั้น
ค่ะ อืม
FC พ่อพ่อแม่บ่กล้ากลับบ้านเลย ฝนตกปานใดก็บ่กลับ
แม่น แล้วคนเต็มอาญะพี่น้อง
เต็มอายะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เสียงวิหคก็คือ fever มากๆค่ะพี่น้องบ่ว่าสิไปไซนะคะ เห็นว่าเมื่อวานน่ะ ปูเสื่อปูสาดรอตั้งแต่รถหมอลำทันมาฮอด
อืม แม่น
โอ้แล้วบัดที่นี่บ่หนำซ้ำนะคะ มีการแบบฝนตกเนาะ
อืม
ฝนตกแต่ว่าคนก็ยังบ่ไปไส
แม่น
เต็มอายะ
แม่น เพียงแค่อาอายพูดสิ่งนี้
เออ
แล้วใครจะกล้าหนีล่ะคะทุกคนคะ
โอ้
เออ
เป็นคลิปที่ทางเพจเพิ่นได้เอาลง
ก็คือเป็นมามิตู่ประกายดาวแฟนเพจต้องขอบคุณคลิปจากมามีด้วยนะคะเนาะ
เป็นอาร์ตเบื้องหลังค่ะพี่น้องเป็นเบื้องหลังนี่แหละสำหรับคลิปที่น้องอายประกาศให้พ่อพ่อแม่แม่
แมน ค่ะ อืม
ถาก่อนนะคะว่าแบบ อย่าเพิ่งหนีไปไสเด้อ
แมนถ่ายอีหลาก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
ถาอีหลาก่อน
เสียงเจ้าแจ๋วใสๆของเด็กน้อยที่ประกาศบอกแม่ๆว่าอย่าพึ่งหนีจากอีหลาเด้อค่ะ
แม่นค่ะ
แล้วคือเสียงตอบรับจากข้างหน้าเวที พากันแบบจ้า
แบบจ้า แบบบ่หนีไปไสดอก
เออพี่น้องคะเออ
แบบเอ็นดูมากๆขนาดฝน่ตก
ใช
เออ
นั่นติล่ะ
นั่นแหละ
โอ้พี่น้องคะเบิ่งคลิปนี้ซอยกันแหน่พี่น้องเอ้ย ออนซ่อนหลายพี่น้องคะเบิ่ง
แม่นค่ะให้ฟังเสียงน้องอาอาย
อืมค่ะ อืม ก็คือย่านิ้วกำลังพูด
ค่ะพี่น้อง เออ เออถ่ายอีหลาก่อน
นี่ค่ะ
ค่ะ
เออ นี่ค่ะพี่น้องคะ เป็นจังไดไผสิบ่ตกหลุมรักเอ้าคิดเบิ่งส่ำนี้แหละ
แม่น ก็ถ่ายอีหลาก่อนอีหลาทันได้ขึ้นอยู่ฝนก็มาฝนก็แบบเฮ่หึมเฮ่หึมมากค่ะพี่น้องเพราะว่าเนี่ยเห็นทางพี่เบลพาวินีเพิ่นโพสต์ลงนะคะว่าแบบเช็คอินอยู่ที่บ้านนาแกอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิบอกว่าสะออนกำลังใจพี่น้องชัยภูมิคักจ้าขนาดฝนตกก็ยังบ่หนีจากหมอลำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม โอ
โอ้หมอลำเสียงวิหก
้ย
แต่ก็โพดอีหลีเด้
พี่น้องคะเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อันนี้โพดอีหลีบอกเลยว่า
โอ้ยคนสุดๆ พี่น้องคะ
เนี่ยค่ะพี่น้องเพิ่นถ่ายอยู่หลังอยู่เวที
อืม
นี่คือบรรยากาศฝนตกนะคะ
คุณน่ะ
ไม่ใช่ปกตินะ
ป๊าดพี่น้องคะเบิ่งคน
อันนี้คือฝนตก อันนี้คือคนที่แบบมารอดูหมอลำ เออมึงเนี่ย
อืม ป๊าดเต็มหน้าฮ้าน
เต็มมืดน้ำหมหมอกหมใหม่น้ำ นี่จ้ะ fever ขนาดไหนอ่ะเสียงวิหคอ่ะ
อืม
ในตอนนี้ในปัจจุบัน
ใช่ โอ้โห สุดๆอลังการ
สุดมากๆ แล้วบอลนกบอกเพิ่นก็ได้ไปแชร์
อืม ได้แชร์ออกมา
แชร์ออกมาจากเฟซพี่เบลพาวินีเพิ่นบอกว่าภาพที่แฟนๆเห็นคือภาพหลังจากฝนตก2ชั่วโมง
อืม
ฝนตกแรงมากไม่รู้แฟนแฟนหลบอยู่ไหน
อืม
แล้วก็แบบสมกับที่มาปูเสื่อรอตั้งแต่รถมาถึงหักเด้อพี่น้องนาแก
อืม
พี่น้องตำบล หน้าหนองทุ่มพี่น้องจังหวัดชัยภูมิค่ะแชร์มาก็คือแบบภูมิใจแล้วว่าแบบ
อืม
เพิ่นไปหลบอยู่ไส2 ชั่วโมงแบบหลังจากฝนตกอ่ะ
ค่ะ อืม
คนก็คือมาเต็ม คนก็คอมเมนต์เลยว่าแบบเสียงวิหคก็คือขอให้คนดูเยอะๆแบบนี้ไปทุกๆวันทุกๆปีค่ะสุดยอดมากๆงึดว่าฝนตกเพิ่นไปหลบอยู่ไส
อืม
เออฝนตกไปหลบอยู่ไสหรือว่าได้ยินเสียงอายว่าแบบอย่าผมหนีอีหลาเด้อก็คือบ่หนี
ค่ะ
พี่น้อง
โอ้โหสุดยอดมาก
มันแน่แบบ เออ
อืม
ที่สุดของความรักความเมตตาให้เสียงวิหคนะคะกำลังใจล้นหลามซะเหลือเกิน
อืม
สุดยอดปีทองจริงๆฝนตกมากพากันมาวุ่นๆเขาเต้นนะคะบางคนก็ยืนตากฝนจน
ค่ะ อืม
หัวเปียกพอฝนหยุดก็เอาสาดมาปูนั่งพื้นที่เปียกๆพี่น้องบ้านนาแกชัยภูมิเสียงวิหค
โอ้โห
นี่ล่ะ
สุดๆพี่น้องขาแล้วที่ประเด็นสำคัญคือ เตยล่าจนฮอด7 โมงเช้าพี่น้องขา
แม่นแล้วคน
โอ้โห
นะคะแบบเต็ม
ค่ะ อืม
ช่วงเตยล่านี่คนเต็มมาจากไหนอ่ะ
อืม
มีคนถ่ายคลิปลงมาแบบ
นั่น แม่
ผู้ลางคนก็นั่งเบิ่งอยู่เสื่ออยู่สาดอยู่เก้าอี้
อืมแล้วเขาก็ตื่นมา
ผู้ลางคนคือหัวตะตื่นมาเบิ่งเตยล่า
ฟ้าวมาเบิง คือจังผู้เฒ่าเขาตื่นแต่เช้าเนาะนำบ้าน
ผู้เฒ่าก็ตื่นตี 4ตี 5เนาะ
แม่นค่ะ
นั่นแหละแบบ
อืม โอ้โห
เกินไปไหม
สุดยอดจริงๆ
ถือว่าเป็นปีทอง
เสียงวิหกคือแบบโอ้โหพี่น้องคะปังอลังการ
ปีทองมากๆเฮ็ดเขาเอิ้นว่าระบบหลังบ้านดีแรงสำหรับ
ใช่ อืม
เสียงวิหคว่าสิเป็นบอสทั้งหลายนะคะที่
ค่ะ
พัฒนาวงมาจนฮอดตอนนี้แบบทำให้วงมาถึงจุดที่ว่า ฟีเวอร์ วิกแตกได้จั่งใด
อืม ค่ะนี่แหละก็คือมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าที่ว่า
ค่ะ
นี่แหละเสียงของอายสกุณพรที่สะกดแม่ๆพูดถึงแม่ๆว่าอย่าหนีจากอีหลาเด้อค่ะแค่ได้ยินคำนี้ใครจะกล้าไป
เออ ใช่ บ่ไปฝนตกก็หลบร่มไม้เข้าศาลาวัดแหน่ล่ะผู้ลางคนนั่งตากฝนจนว่าเปียกหมด
นั่นเอง ค่ะ แมน อืม อืมนี่แหละพี่น้องคะมีข่าวเรื่องราวของ
ค่ะ
เด็กน้อยเนาะคนนี้อายสกุณาพรเสียงคนที่ใครก็ต่างหลงรักเธอนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ความฟีเวอร์ของหมอลำเสียงวิหคในปัจจุบันนะคะว่าปังส่ำใดค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ แมนไม่มีใครที่ไม่รู้จักนั่นเองสำหรับเสียงมีหกค่ะสำหรับวันนี้มีข่าวข่าวมาลองมาลามาบอกเพลงสู่พี่น้องฟังฟังนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสาวกำพลและการสร้างข่าวข่าวด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้สองสาวค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ